ปราสาทพระเทพบิดร ปราสาทเพียงองค์เดียวในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นอาคารจตุรมุขทรงไทย ยอดปราสาททรงปราง ประดับกระเบื้องเคลือบทั้งหลัง มีความสำคัญอย่างยิ่งที่นอกจากงานสถาปัตยกรรมแล้ว ยังถือเป็นสถานที่หลอมรวมจิตใจชาวไทย นับแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช 5 รัชกาล และมีการพระราชพิธีกราบถวายบังคมพระบรมรูปเป็นประจำทุกปี ในวันที่ 6 เมษายน ซึ่งตรงกับวันปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ โดยในรัชสมัยต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หล่อพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริย์ประดิษฐานเพิ่มเติม จนถึงรัชกาลปัจจุบัน เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเปี่ยมด้วยความรัก ความกตัญญู และทรงเทิดทูนบูชาสมเด็จพระบรมชนกนาถอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงตระหนักในพระราชฤทัยเป็นอย่างดี ถึงการตรากตรำทุ่มเทพระวรกายทรงงานอย่างหนัก ในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรทั่วประเทศ ทรงตั้งพระราชฤทัยแน่วแน่ ที่จะทรงสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานและโครงการพระราชดำริต่างๆ ด้วยพระเมตตาที่จะบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้แก่ราษฎรและประเทศชาติสืบต่อไป เพื่อถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในฉลองพระองค์บรมราชภูสิตาภรณ์ โดยทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระบรมรูปในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ 6 เมษายน พุทธศักราช 2562 และวันเดียวกันในปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีบวงสรวงพระบรมรูป ณ ลานพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ก่อนอัญเชิญไปประดิษฐาน ณ ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พร้อมกันนี้ได้ทรงประกอบพิธีประดิษฐานและสมโภชพระบรมรูป โดยทรงบรรจุพระสุพรรณบัตรจารึกคำถวายราชสดุดี และดวงพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไว้ที่ฐานพระบรมรูปด้วย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เปิดปราสาทพระเทพบิดรให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทั้ง 9 พระองค์ในวันสำคัญต่างๆ อาทิ วันจักรี 6 เมษายน เทศกาลสงกรานต์ 13-15 เมษายน วันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม วันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคมของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงพัฒนาความรุ่งเรืองและสร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่ประเทศชาติไทยมาตราบจนทุกวันนี้ สรมน ธรรมรัตน์ ทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง